เออวันนี้เราจะมาทำการ
ตั้งคันไว้แล้วนะแต่ว่า
รับ
ลงตั้งเราคงต้องให้มันเก็บ
หกร้อย กอดคีตัน
ได้เพิ่มมาได้ ย่องไปก่อน
เสียงอาจจะแปลกๆนะตื่นเมื่อกี้เลย
กูจะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่าจะอธิบายให้ว่าอยากได้ตัวอะไร อธิบายได้ว่าจะสุ่มตัวไหน เขียนไม่ค่อยชัดหรอวะ ไม่ตังค์ไม่พอเอ้ยเอ้ยเราต้องขอไอ้เอา
ตั้งไอ้ต้องบอกว่าเฮ้ยมึงต้องตั้งไม่ต้องกูเสือกูนั่นมั่งกันมั่ง
เอาเกลือเอาก่อนเดี๋ยววะ กระเทาะเกลือเอาก่อน
บอกกู
ไปกระเทาะเกลือกระเทาะเกลือเอาก่อน
นี่ว่าเลย แต่นั่นนี่กูบอกว่ากูจะกั้น
ครั้งนี้คือจะไม่มีเหรอวะ
แม่ละกูบอกว่า
เฮ้ยสวย คือจะมีตู้ตู้นี้ครับตู้นี้ ตู้นี้ตู้นี้ ซึ่งตู้ที่ผมจะเปิดก็คือตู้นี้เพราะว่าผมยังไม่มีสักตัวเลย ตังค์ไม่พอ โอ้เราไม่ควรพูดว่าเราว่าเราควรจัดเลย เฮ้ยไม่เสียววะ
ถ้ามันทำ
เฮ้ย
ก็ปล่อยลงให้ซัก
อยากได้ลินโกะถ้าในโต้อยากได้เอ่อ
จะข้ามยังไงล่ะ
ชินคิ
กูทำบนขนากูนี่ต่างหากอะ
เลเซน แล้วก็
กั้นบนขนาเนี่ยไม่ให้มันลงตรงนั้นน่ะ
มาริสา
เข้าใจมั้ย
ตัวนี้ก็ยังไม่มีสักตัวของผมอะแต่ผมไม่อยากเปิดว่ะ
มึงไม่เข้าใจ ขนาเราอยู่เนี่ยมั้ย แล้วก็ท่อ
<laughs> ทำใจก่อนทำใจก่อน
ท่อมันอยู่ตรงนี้แล้วก็
โหไม่ไม่โดนแล้ว
นาเรามันขนาเรามันตรงนี้เนี่ย กูเทปูนกันกู
เออ
หน้า
โอ้โหไม่
ท่อนั่นแหละ
สวยไอ้เหี้ย คำหยาบคำหยาบ
มึงก็ไม่เข้าใจเหี้ยอะไรกันทำไมก็
เฮ้ยดีใจว่ะเจอกันครับ